วอ่ะพูดเลยสิลูก
เป็นไงบ้างบรรยากาศเป็นไงบ้าง
พูดหน่อย
ก็
เอาวันนี้บรรยากาศ
เอ่อคลึกครื้นค่ะแล้วก็มีเอ่อคนมาร่วมงานเยอะมากเลย
เออ
ก็เป็นงานครบรอบ 17 ปีนะคะ ของ Grand Centre Point
อ่า วันนี้มาในลุคอะไรคะ
วิงวิง
Look like a girl
ติดแกล
เอ
Look like a boy
อ
ฮะ
มัดผม
พี่หลิงอะ
เออครับผมบอก
มัดผมอ่ะฮะอะไรนะคะ
พี่หลิงมาลุคอะไร พี่หลิงมาลุคอะไร
มาในลุควิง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 ทั้งตัวมีเล็บยับมัดผมเบา
เออ
สวยงาม
เขาเรียกว่าเป็นแบบว่าเป็นโรงแรมเปิดใหม่ด้วย แล้วก็เป็นแบบให้เช่าด้วยเนาะอ่าเราอยากฝากนิดนึงละกัน มาร่วมแสดงความยินดีอวยพรอวยพรหน่อย
ๆ ขอให้โรงแรม Grand Centre Point กิจการรุ่งเรือง
ห้องเต็มตลอดเวลาเนาะเออ
ห้องเต็มตลอดเวลา
เต็ม ห้องห้องเต็มตลอดเวลาคะแนนเต็มห้าเอาไปเลยห้า
ใช่ค่ะ
เออ
บริการประทับใจ
อ่า
อยู่คู่คนไทยไปนานๆ
ใช่ ใช่ค่ะ
นี่
พี่หลิงหลิงได้พูดไปหมดแล้ว ก็ขอให้กิจการรุ่งเรืองค่ะ แล้วก็ลูกค้าเยอะ
เอ่อ ถ้าเขาอยากได้พรีเซนเตอร์นี่ยังไงดีฮะ
เออ
หลิงออมได้ไหม
ๆติดต่อ คุณแหม่มค่ะ คุณแหม่มช่องสามหัวหัวไอจีเลย
ได้เลย อ่า
เรารีวิวโรงแรมเก่งมาก เรารีวิวโรงแรมเก่งมาก
หรอไม่ค่อย
ไม่รู้
รีวิวอะไร
ไม่รอบนี้แหละเราต้องบอกว่าเออทำได้ค่ะเผื่อเขาจะ
อ๋อ
เรียกเรามาเป็นพรีเซนเตอร์
ประทับใจ ประทับใจ ห้องสวยมากเมื่อกี้แต่งหน้าในห้องห้องสวยมากค่ะแล้วก็ห้องห้องกว้างเห็นวิวสวยเลย
เออ
เตียงนุ่มเนอะสบาย
ใช่ได้ได้นอนห้านาทีสิบนาที
นี่
นุ่มสบาย
เห็นไหมล่ะ อ่ะตอนนี้ก็เรียกว่าเป็นกระแสคู่จิ้นแบบมาแรงสุดๆเนาะคู่เราเนาะหลิงกับออม
อ่ะ อืม
ทำงานทุกวันนะลูก
ทำงานทำงานทุกวันค่ะ
ค่ะไหว้พระค่ะ
ทำงานทุกวันค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มานะ
ถือว่าได้นี่ฉายาคู่จิ้นพันล้าน
ว้ายนะคุณนะ
เพราะเราไปได้ที่มาไงรางวัลอะไรนะ
ราคาสื่อ
เออ
ราคาสื่อราคา
มูลค่าสื่อ
เออ
สื่อ
อ๋อ
รวมกันเป็นพันล้าน
ที่หนึ่งกับที่สองอะค่ะ
จริงเออ
ใช่ติด
ใช่
top หนึ่ง top สองเลย
เราได้อันดับหนึ่งกับอันดับสองนะ
นั่น
เนี่ยน้องออมนี่น้องออมเช็ค
มูลค่าพันล้านเลยเหรอ
ใช่
พี่หลิงไม่เปิดโซเชียลแน่นอนดู
เขาวัดจากมูลค่านั่นแหละว่าแบบว่า engage อะไรต่างๆ เวลาเราไป
เออ
ใช
ออกงาน อื่ ม
ก็คือคนดูเยอะเยอะ
ปารีสแฟชั่นวีคล่าสุด
ใช
engage ของเราด้วย
่
engage ของสื่อด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
อ่
อืม
ค่ะรวมๆกันก็
บอกว่าเป็น
า
มูลค่าสื่อเยอะ
คู่จิ้นพันล้านเลย คุณหลิงคุณคุณคุณยังดูงงอยู่นะ
ตอนนี้ตอนนี้น้องตอบหรือนักข่าวตอบไม่รู้
ไม่ใช่หลิง คือเราไม่ค่อยอันนี้ไง แต่ว่าหลิงเชื่อหลิงเชื่อว่าคู่อื่นก็พันล้านเหมือนกัน
ไม่ได้ดูโซเชียลอ๋อ อืมอ่ะน้องออมน้องออมเป็นยังไงบ้างพอเรารู้ข่าว
เออ ออม
ก็ก็ดีใจค่ะ จริง ๆ จริง ๆเอ่อ
ใช่
ต้องขอบคุณทุก คนที่แบบ เออเขาเรียกว่าอะไรเหมือนแบบช่วยช่วยช่วยเหลือเราอะไรอย่างเงี้
มา ใช
เออ
ยค่ะใช่
่
เห็นมูลค่าแล้วตกใจไหมคะน้องออม
ตอนแรกพูดตรงๆว่าไม่รู้ค่ะ
เออ
ตกใจเนาะเพราะตอนนี้ก็ตกใจ
รู้ยัง ใช่ไม่รู้เลยพอตอนนี้รู้ก็อ๋อตกใจ
เพราะรู้ตอนนี้
ตกใจ
อะไรอย่างเงี้ย
เออ ตกใจยังไงเวลาตกใจ
ต้อง วันนี้วันนี้เราติดแกลม
อ๋อโอเคติด
ใช่
เออ
สวยโอเค
แต่ดีใจนะ
เราเรา ดีใจแต่ดีใจ
ดีใจอย่างน้องออมเป็นที่หนึ่งเลยพี่หลิงเป็นที่สอง
จริงๆหลิงคิดว่าแค่คนไทยได้ได้ได้ไปไกลถึงต่างประเทศ
ใช่
แล้วก็
เออ
แค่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 เป็นประเทศไทยอ่ะก็ก็ดีแล้ว
เออ
ใช
อืม่
คือคือเขาเรียกว่าไอ้ปีที่ผ่านมาดาราไทยได้ไป
ต่างประเทศ
ได้ไปต่างประเทศเยอะขึ้น
อืม
ซึ่งซึ่งเป็นสิ่งที่แบบโอ้หลิงดีใจแล้วแล้วก็ถ้าถ้าเรา
อืมอืมอืม
เอ่อถ้าเราเขาเรียกว่าเพิ่มมูลค่าให้กับ
เออ
ให้กับแบรนด์ต่างๆได้ก็ก็ยิ่งดียิ่งดี
อืม เออ
แล้วมันก็แสดงให้เห็นด้วยว่าแบบ industry แบบวงการบันเทิงไทยมันแบบไปไปไปไกล
อืมเพราะว่าไม่
เฟื่องฟู
แล้วไปไกลขึ้น
ว่าจะไป ไม่ว่าจะไปกี่ครั้งอะไรอย่างเงี้ยมูลค่าสื่อมันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกปีเลยอะไรอย่างเงี้ยอืม
เออ
ถือว่าดี
เออพี่หลิงสรุปรู้เพิ่งรู้เมื่อกี้ใช่ไหมคะ
ใช่เพิ่งรู้ตกใจ
เออ
ตกใจมาก
อึ้งไหมเพราะแบบว่ามันหลักพันล้านเลยอะไรอย่างเงี้ย
ๆใจเพราะว่าไม่คิดว่าเราจะเราจะขนาดนี้เลยเหรอ
เออ แต่ปีนี้ก็เราสองคนนี้ก็มีไปหลายประเทศเลย
อืม
รวมๆเกือบยี่สิบประเทศเลยทั่วโลกที่จะต้องเดินทางไปตรงนี้ยังไงบ้าง
ผู้จัดการทำหน้างงแล้วตอนนี้ยี่สิบประเทศ
ประเทศประเทศเชียงใหม่ประเทศภูเก็ตประเทศขอนแก่น
แต่ก็มีหลายประเทศที่ติดต่อมาน่ะ
อ๋ออันไม่ใช่ประเทศค่ะแต่จังหวัด
เอ่อ อ๋อ
มีหลายประเทศใช่ไหมลูกที่เราจะต้องไปใน
มีอีกไหมที่แบบ
หลังจากนี้
มีก็ขอนแก่นบ้างกรุงเทพบ้างเชียงใหม่บ้าง
ประเทศประเทศเนาะ
ประเทศหรือว่าบอกยังไม่ได้
เอาใหญ่แล้วนะหนิงนะเดี๋ยวนี้นะ
เป็นททท
อ่า
ปีเที่ยวทั่วไทย
เออ
ดีต้องการท่องเที่ยวไทยต้องเฟื่องฟูก่อนเออ
กลายเป็นอีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์
สรุปได้ตอบยัง
อยาก
ได้ตอบยังว่าเออมีหลายประเทศไหม
หรือว่าบอกไม่ได้
มีมีไปหลายประเทศค่ะมีไปหลายประเทศที่ผ่านมาก็ไปมาหลายประเทศแล้วก็แล้วก็เอ่ออยากจะไปอีก
อ๋อมีมีค่ะ
อยากจะไปหาแฟนๆอีกในหลาย ๆ ประเทศเลย ถ้าเกิดว่ามีโอกาสก็ดีค่ะ ใช่
ทั่วโลกก็คือเราพร้อมที่จะไปเลย
พร้อมค่ะ
เออชอบทำงานกันเนาะ
ชอบทำงานมากเลยค่ะ I love my job we love my job we
เออ
วันหนึ่ง สามารถทำได้สี่งานจ้างได้นะคะ
love our job
ทำได้สี่งานต่อวัน
ใช่ค่ะ วันหนึ่ง
โอ
พวกเราสามารถวิ่งได้สามสี่ทางเลย
้ คือตั้งแต่กี่โมง
เออ
เริ่มตั้งแต่กี่โมง
หกค่ะ
หกโมงเช้า
ถึง
ถึงหกโมงถึง
โอ
สี่ทุ่มเที่ยงคืนพี่หลิงได้ถึงเที่ยงคืนนอมสี่ทุ่ม
้
เฮ้ยเราเราเราเคยเที่ยงคืนกันนี่นา
อืมมันต้องนอนไวไหมต้องนอนเร็วไหม
เอ การพักผ่อน จริงๆก็จำเป็นแต่ว่าถ้าถามว่ามีงานเข้ามาเราก็เราก็แอบเงียบแอบอะไรอย่างเงี้ยเอาก็ได้
เออ แต่ถ้าสี่งานก็ไหว
หลิงเคยมากสุดสี่งาน
ต่อวัน
ใช่พี่หลิงสี่งาน
ก็ทำได้เนาะพี่หลิงเนาะ
ทำได้หนูทำได้หนูชอบทำงาน
อืม
ใช่ค่ะมีเรื่องเอาจับค่ะ
คือ ถ้าจะไปต่างประเทศเนี่ยคือสามารถวิ่งได้วันละสามประเทศเลย
ถ้าไปต่างประเทศก็สามารถทำได้รอบละสี่งานเหมือนกัน
เออเราก็สู้เหมือนกัน
เพราะว่าเวลา มีค่าเหมือนนอนไม่ค่อยพอวันนี้ช้าๆหน่อย
เออ
ให้การนอนเป็นเรื่องของอนาคต
อ่า
นะตอนนี้แหละดีแหละ
เราทุกคนต่างเคยนอนมาแล้ว
เราเคยเราเคยนอนมาแล้วใช่ครับ
เออ อ่ะ พี่ถามพี่ถามอีกเรื่องหนึ่งงานงานล่าสุดงานงานนีเวียที่พวกเราไปออกแล้วมีแบบ
อ๋อนีเวีย ค่ะ
มีเขาไปตีข่าวสื่อสื่อเกาหลีไปตีข่าวเออมันมีแบบภาพไม่รู้ว่าเป็นมุมหรืออะไรยังไง
เออ
คืออะไรคะ
อ๋อ อันนี้อันนี้เป็นเรื่องของหลิง
อันนี้หลิงเอง
ของอเออของออม
พี่ออมของพี่ออม
ใช่คือว่ามีแฟนคลับคนหนึ่งอ่ะเขาเหมือนเขาจะแปะมือเรา
จะแปะมืออ่า
เออจากไฮทัชจากไฮทัช
แล้วว่าแล้วว่ามุมมุมมุมกล้องอ่ะเหมือนกับว่าจะจะดูออกมาทำให้เข้าใจผิดอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
ซึ่งซึ่งแฟนคลับท่านนั้นเขาก็ออกมาขอโทษแล้วที่ทำให้เข้าใจผิดแต่จริงๆวันนั้นไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะคะ
อ๋อ
เขาน่ารักทั้งกับออมแล้วก็กับหลิงด้วยแล้วก็
อ่า
เออเขาเอ็นดูพวกเรามาตลอดเลยประมาณนั้นนะคะ ก็เลยคิดว่าไม่มีปัญหาอะไรเลยค่ะไม่มีอะไรเกิดขึ้น
วันนั้นไม่ได้โดนตัวเรามันเป็นมุมกล้องอืม
ใช่ค่ะวันนั้นไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วเหมือนเอาว่าพอคนที่แบบไม่เคยขึ้นเวทีขึ้นเวทีอ่ะเขาอาจจะทำตัวเลิ่กลั่กแบบโอ้จะจะจะแตะมือไม่แตะ
อืม เออเออเออตื่นเต้น
เรียกว่า
มืออะไรอย่างเงี้ย
เออ
เหตุสุดวิสัยอะไรอย่างงี้
เออ
ใช่มันไม่มีเหตุอะไรเกิดขึ้นเลยนะพี่บนเวทีอ่ะก็เลยแบบอ๋อไม่เป็นไรค่ะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
เออ
ตอนเห็นตอนเห็นที่แบบว่าสื่อเกาหลีเขาไปตีข่าวตอนนั้นเราตกใจไหมลูกว่าคือเรื่อง
อะไรอย่างเงี้ย ก็ตกใจแล้วก็แบบเฮ้ยเขาจะโดนอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วเขาก็ออกมาเหมือนเหมือนอันเนี้ยไม่ได้ตามต่อค่ะว่าแบบเขาคือรู้ว่าเขาออกมาบอกออกมาชี้แจงแต่ว่าใช่ไม่ไม่รู้ว่ายังไงต่อแต่ว่า
เออ
ไม่มีเรื่องอะไรเลยค่ะ ไม่ต้องห่วง
เป็นห่วงไหมเพราะว่าแฟนคลับก็แฟนคลับก็น่าจะแบบรู้สึกไม่ดีเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยตรงนั้นอะ
เออจริงๆออมเชื่อว่าทุกคนมีเหตุผลอยู่แล้วค่ะ ถ้าทุกคนได้ฟังเหตุผลก็คงจะโอเคแล้วค่ะ
เออเพราะฉะนั้นไม่มีอะไรเนาะเคลียร์จบ
ใช่ไม่มีอะไรค่ะ
เออ
ใช่
เห็นมีเซอร์ไพรส์วันวันวาเลนไทน์ให้พี่ด้วยค่ะวันนี้มอบของขวัญวันวาเลนไทน์ให้พี่ด้วยใช่ไหมคะ
อ๋อของขวัญมาแล้วเหรอ
เอามาแล้วเหรอ
ของขวัญมาแล้วเหรอ
เมื่อกี้สดๆร้อนๆเกิดขึ้นแล้ว
ว้า
วันนี้เลยเหรอ
วันนี้
หนึ่งเดือนเต็ม
ว้าย
เลย
หนึ่งเดือนเต็ม
พอดีว่า
ย้อนมานิดนึง
ว่าไป
แต่มาแล้วมาแล้ว
แกะ
พอดีว่า
มาแล้ว
ยัง
มันไม่มีขายในไทยอะค่ะ
เอ
ก็เลย
โอ้
อ
ต้อง pre-order
rare item
ก็เลยต้อง pre-order มาเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะร้านอิงก็ยังหาไม่เจอ
เออ
ก็เลยต้องฝากเขาซื้อมาหลายต่อหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
เออตอนนี้แกะแกะเรียบร้อยแล้ว
เออ
แก่แล้วค่ะ
เออเป็นไงบ้างคะพี่หลิงพูดความรู้สึกหน่อยเป็นของขวัญ
ตกใจเหมือนกัน หมายถึงว่า
เออ
ตกใจที่
รู้ว่าตกใจหรือว่าอะไรนะ
เออ
ก็คือดีใจนั่นแหละคือเราเราก็ไม่คิดว่าน้องคือมันเลยมานาน
เออ เออ มันเลยมานานเหรอ
ไม่พี่อาจจะคิดว่าเบี้ยวหรือเปล่า
จนเรา จนเราลืมไม่ไม่คือเราลืมไปแล้ว คือด้วย ที่ว่าเรา
relate relate
อืม
ทำงานทุกวันอะไรอย่างเงี้ยเราก็ทำงานเหมือนวันปกติอยู่ดีๆ น้องออมก็เดินมาบอกว่ามีของขวัญจะให้เจ้อะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยฮะของขวัญ
เออ
แล้วก็ยื่นเลย
อะไรอ่ะเนื่องในโอกาสอะไรอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็เลยนึกขึ้นได้ใช่
น้องก็ใส่ใจไงน้องเขาใส่ใจอยู่
ได้
ใช่ ก็ดีใจดีใจมากดีใจ
ดีใจ
โอเค
โอเคค่ะ
ได้ค่ะอ่ะ insert หน่อยลูก
งานรีบงานรีบ
อะไรออฟ LingOrm ก็ไม่พีเลยนะกล้องนี้นะคะหนึ่งสองสวยๆค่ะโอเคหนึ่งสอง
เดี๋ยวมาฝั่งนี้ด้วยนะ
โอเค
เอาฝั่ง
ด้านนี้ค่ะ
เอากล้องนี้ก่อนนะคะ
นะคะ
ลดลด
กล้องนี้นั่งกล้องนี้นะคะ LingOrm หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามขอด้านนอกด้วยนะคะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอเคค่ะ
ขออนุญาตนะครับ
ดังเลย